เพื่อนๆครับอย่าเพิ่งส่งเสียงดังไปนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมีรองเท้าวิ่งคู่ใหม่จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆ ซึ่งรองเท้าวิ่งคู่นี้มีรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดกว่ารองเท้าวิ่งทั่วไป พร้อมกับเทคโนโลยีของโฟมตัวใหม่ที่มีความนุ่มเด้งมากกว่าเดิม และรองเท้าคู่นี้ก็อยู่ในกล่องใบใหญ่ใบนี้ครับ นั่นก็คือ MizunoEnerzy ว้าว แค่เห็นกล่องก็ถึงกับร้องว้าวเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล่องรองเท้าวิ่งที่มีขนาดใหญ่กว่ากล่องรองเท้าวิ่งทั่วๆไปเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูรองเท้าคู่นี้ ตามธรรมเนียมของผมก็ต้องมาดูรอบๆกล่องกันก่อนนะครับ ว่าเขามีการออกแบบหรือมีลูกเล่นอะไรมานำเสนอให้กับเราบ้าง เริ่มต้นจากบนกล่องเลยนะครับ นี่คือชื่อของรองเท้าคู่นี้ ซึ่งก็เป็นชื่อเทคโนโลยีโฟมตัวใหม่ที่เขานำมาใช้ในรองเท้ารุ่นนี้ด้วย มีชื่อว่า MizunoEnerzy มาดูรอบๆกล่องกัน ก็ตรงนี้นะครับเป็นเว็บไซต์ของ Mizuno นะครับ mizuno.com แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดของสินค้านะครับที่ผมซื้อมา เขาระบุเลยนะครับ เป็นรองเท้าวิ่งแน่นอนนะครับ running ผมซื้อมาในไซส์ 9 US ด้านนี้ก็มีโลโก้ของ Mizuno เรามาเปิดกล่องข้างในเลยนะครับ มาดูว่าเขามีลูกเล่นอะไรมานำเสนอให้กับเราอีกนะครับ นี่แค่เปิดกล่องออกมาโอ้โห เขาใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสโลแกนของเขาครับ Enerzy Wow Ultimate Bounce Ultimate Excitement แปลง่ายๆนะครับ ที่สุดของความเด้งที่สุดของความตื่นเต้น นี่แค่ฝากล่องนะครับ ยังออกแบบใส่ลูกเล่นมากมายขนาดนี้เลย และตรงนี้ก็ยังมีรายละเอียดของตัวรองเท้านะครับ ซึ่งเขาก็แยกโครงสร้างของรองเท้ามาเป็น 3 ส่วนด้วยกันก็คือส่วนของ upper ส่วนของ midsole และก็ส่วนของ outsole นะครับ ซึ่งในส่วนของ midsole และ outsole เนี่ยเขาก็จะบอกถึงเทคโนโลยีของเขาด้วย ขอเริ่มจากส่วนของ outsole ก่อนนะครับ เขาบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยี MizunoEnerzy ซึ่งโฟมใหม่ที่ว่านี้จะนำไปผลิตรองเท้าทุกๆประเภทของแบรนด์ Mizuno เลยนะ ซึ่งจะมีความนุ่มเด้งมากกว่าโฟมตัวเก่าที่ Mizuno เคยใช้มา ความนุ่มของโฟมตัวนี้นะครับ นุ่มกว่าโฟมตัวเก่าถึง 17% และเด้งมากกว่าเดิมถึง 15% ด้วยกัน มาดูส่วนของ midsole บ้างนะครับ ซึ่งเขาใช้โฟมอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า MizunoEnerzy Core ซึ่งโฟมตัวนี้ให้ความนุ่มมากกว่าเดิมถึง 293% และมีความเด้งมากกว่าเดิมถึง 61% ด้วยกัน และยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับ Mizuno ยังผลิตโฟมอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า MizunoEnerzy Light ซึ่งมีความนุ่มมากกว่าโฟมตัวเก่าถึง 12% และมีความเด้งมากกว่าเดิมถึง 35% ซึ่งเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าโฟมตัวนี้จะนำไปใช้ในรองเท้าประเภทไหนบ้าง แต่โดยรวมรองเท้าคู่นี้ที่ผมจะนำเสนอให้เพื่อนๆดูเนี่ยเขาใช้โฟมแค่ 2 ตัวก่อนนะครับ ก็คือ MizunoEnerzy Core และ MizunoEnerzy และได้เวลาแล้วนะครับที่เพื่อนๆจะได้ยนโฉมรองเท้าคู่นี้ที่มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากรองเท้าวิ่งทั่วๆไปนะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูพร้อมกันเลยครับ เปิดกล่องเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ ยังไม่เห็นใช่ไหม พร้อมกันนะ ผมจะหยิบขึ้นมาแล้ว 1 2 3 โอ้โห นี่ฮะ ลองซีดลองว้าวได้เลย ดูรอบๆเลยฮะโอ้โห นี่มันเป็นรองเท้าอะไรเนี่ย รูปร่างหน้าตาแบบประหลาดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวหยิบอีกข้างนึงมาดูดีกว่า นี่ ดูรูปทรงนะครับ โอ้โห เห็นแล้วยังตื่นเต้นเลยเนี่ย ขออนุญาตเก็บกล่องก่อน <laughs> นะ คือคู่มันใหญ่มากนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราวางคู่หนึ่งไว้ตรงนี้นะครับ อีกคู่หนึ่งนี่ดูกันชัดๆเลย โอ้โห แบบว่าเห็นรูปทรงมันตรงเนี้ยลักษณะคล้ายกับเวลาเราหักกล่องโฟมอ่ะจะเห็นพวกเม็ดโฟมที่มันเรียงตัวกันอ่ะคล้ายๆกันเลย ดูส่วนของเอาโซนะโอ้โหแบบ นี่คือรองเท้าวิ่งนะครับ แบบ หมุนแล้วหมุนอีกแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะครับกับคู่นี้ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่ารองเท้าคู่นี้เขาใช้วัสดุอะไรบ้าง มาเริ่มจากเอาโซกันก่อนนะครับ เพราะว่ารูปร่างเขาสะดุดตามากๆเลยเอาโซตัวนี้ใช้เทคโนโลยีโฟม MizunoEnerzy ก็คือเป็นโฟมใหม่ที่มีความนุ่มกว่าโฟมตัวเก่าถึง 17% และก็มีความเด้งมากกว่าเดิมถึง 15% ด้วยกัน ซึ่งเอาโซตัวนี้จะห่อหุ้มตัว midsole เอาไว้ แต่ก็จะเปิดช่องเล็กๆเนี่ยให้เราได้เห็นข้างใน จะมีความนุ่มนะฮะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นการคืนตัวของโฟมเนี่ยโอ้โหแบบดีมากเลยทีเดียวนะ เจ้าโฟมที่อยู่ข้างในนะฮะก็เป็นส่วนของ midsole ที่ใช้เทคโนโลยีโฟมที่มีชื่อว่า MizunoEnerzy Core ที่มีความนุ่มมากๆเลยครับถึง 193% และความเด้งมากกว่าเดิมถึง 56% และในส่วนของ outsole เนี่ยมันไม่ได้เป็นโฟมทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะมีส่วนประกอบของยางอยู่ด้วยนะครับเพื่อป้องกันการสึกนะฮะเวลาเราวิ่งไปนานๆเนี่ยกันจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันก็คือส่วนของส้นเท้านะครับซึ่งจะอยู่บริเวณส้นเท้าด้านนอกแล้วก็ส่วนของปลายเท้าตรงบริเวณจมูกเท้านะจะแยกตัวเป็น3ทิศทางด้วยกันนะครับก็คือจะครอบคลุมในส่วนของปลายเท้านั่นเองมาดูในส่วนของ upper กันบ้างนะครับเขาใช้วัสดุเป็นผ้า knit ซึ่งทอโดยไร้รอยต่อเป็นผืนเดียวกันทั้งหมดเลยนะซึ่งผ้า knit ตัวนี้มีความยืดหยุ่นสูงและมีการระบายอากาศได้ดีด้วยเวลาสวมใส่เข้าไปเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะช่วยกระชับรูปเท้าของเราเลยส่วนตัวลิ้นกับตัว heel cup เนี่ยจะเชื่อมต่อเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยซึ่งเขาก็มีชื่อเรียกว่า Bootie Knit Tongue Construction ซึ่งเป็นชื่อเฉพาะที่เขาเรียกในรองเท้าคู่นี้นะครับส่วนของเชือกรองเท้าเป็นเชือกลักษณะเส้นแบนส่วนปลายของรองเท้าเนี่ยจะมีสีแดงอยู่นะเชือกรองเท้าไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนะผมว่าพอดิบพอดีเลยแล้วก็ยังมีโลโก้นะครับทั้งสองข้างนะครับโลโก้ Mizuno เล็กๆอยู่ตรงนี้ ด้านนี้ก็มีแล้วก็ตัว pull tab ตรงนี้นะครับสูงเลยทีเดียวมาดูส่วนของ heel counter นะครับก็มีความน่าสนใจเช่นกันสีจะเชื่อมโยงกับตัวโฟมเลยแต่เขาใช้วัสดุเป็นผ้ามีบุตัวฟองน้ำอยู่ข้างในความแข็งแรงของตัว heel counter เนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสรองเท้าวิ่งมาคู่นี้แข็งแรงที่สุดเลยครับแบบมันแข็งเลยทีเดียวอ่ะบีบตัวนี้แบบแข็งมากโอ้โหแบบเขาให้มาเต็มที่เลยนะครับแปลว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันจะช่วยล็อกข้อเท้าได้อย่างดีเลยทีเดียวมาดูส่วนของ insole ข้างในบ้างนะครับว่าเป็นลักษณะยังไงโอ้โหมานี่เป็นแบบนี้เลยครับซึ่งดูแล้วอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับออกแบบรูปแบบเดียวกันส่วนเรื่องของน้ำหนักก็ต้องร้องว้าวเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักมากพอสมควรเลยนะครับน้ำหนักอยู่ที่371 กรัมครับ หนักมากเลยทีเดียวซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็กังวลเหมือนกันว่ามันจะใช้วิ่งได้จริงหรือเปล่าแต่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับก่อนซื้อเนี่ยผมได้ลองวิ่งดูแล้วปรากฏว่ามันก็ยังมีความนุ่มเด้งใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะแต่ถ้าพูดถึงว่าจะเอาไปวิ่งในระยะไกลๆเนี่ยผมว่ามากสุดก็5 กิโลนี่แหละสนุกแล้วนะครับ มาพูดถึงเรื่องราคาบ้างนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าราคาแรงใช้ได้เลยนะครับ อยู่ที่ 6,200 บาท แต่ถ้าเรามานั่งมองถึงคอนเซปต์ในการออกแบบและเทคโนโลยีที่ทาง Mizuno นำเสนอ ผมถือว่าราคาสมเหตุสมผลนะครับ และที่สำคัญ Mizuno ผลิตรองเท้าครั้งนี้เพียงแค่ครั้งเดียวจะไม่มีการผลิตซ้ำนะครับ คือหมดแล้วหมดเลย และนำเข้ามาในเมืองไทยไม่ถึง 200 คู่นะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้รองเท้านี้เป็นเจ้าของต้องรีบด่วนเลยนะครับ ไม่งั้นช้าหมดอดแน่นอน สามารถหาซื้อได้ที่ Mizuno Shop และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับ และมาถึงช่วงสุดท้ายของการแกะกล่องรองเท้าวิ่งที่มีชื่อว่า MizunoEnerzy คู่นี้ อย่าลืมติดตามการทดสอบวิ่งครั้งแรกของรองเท้าคู่นี้ในคลิปต่อๆไป เพียงเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อนๆก็จะได้ชมคลิปของผมก่อนใคร และในสัปดาห์นี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับ สวัสดีครับ